สำหรับคนที่สนใจในการทำกราฟิกไม่อยากใช้โปรแกรมที่จะต้องจ่ายรายเดือนในทุกเดือน ถ้ารู้อย่างเงี้ยใช้ตัวนี้มาตั้งนานมันจะประหยัดงบมากเลยนะครับผมนะ โปรแกรมนี้คือโปรแกรม Affinity บอกเลยว่าเด็ดจริง เมื่อเร็วๆมาเนี้ยพี่โนตัดสินใจเลิกใช้ Adobe นะเอาออกหมดเลย ตัดสินใจใช้โปรแกรมเนี้ยตัดสินใจเรียนรู้มันอยู่ประมาณวันวันสองวันนะครับ รู้สึกว่าคีย์ลัดอะไรต่างๆ มันใช้ร่วมกันได้เลยนะ ตอนที่เหมือนตอนที่เราใช้ Adobe เดี๋ยวพี่โนเปรียบเทียบให้ดูอย่างนี้ก่อน Affinity Designer เนี่ยมันมีโปรแกรมอยู่ทั้งหมด สาม ตัว คือ Affinity Designer Affinity Designer เทียบเท่ากับ Adobe Illustrator ต่อมาคือ Affinity Photo เทียบเท่ากับ Photoshop Affinity Publisher เปรียบเทียบกับโปรแกรม InDesign พี่โนไม่ได้ใช้ตัวนี้นะครับ พี่โนจะใช้หลักๆ สอง ตัวคือ Affinity Designer กับ Affinity Photo ทีนี้เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูราคาของฝั่ง Adobe กับตัวนี้เดี๋ยวให้ดูนะ ฝั่ง Adobe นะครับเอาแอปตอนนี้นะมันลดก็จริงนะ ตอนนี้มันลด สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์แต่ต่อเดือนนะเหลือเดือนละพันหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสามบาท จากนั้นก็ราคาเต็ม สองพัน อ่ะสมมติว่าเอาราคาลดเลยแล้วกันนะสมมตินะ แต่มันต้องอย่าลืมมันต้องจ่ายรายเดือน หนึ่ง หนึ่ง สี่ สามจุดแปดสาม คูณ สิบสอง สิบสอง เดือน หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาทที่คุณต้องจ่าย จะมีงานกราฟิกเข้าไม่เข้าแต่คุณก็ต้องจ่ายต่อปี อันนี้คือฝั่ง Adobe กับตัวนี้ใช้ Affinity Universal License คือได้ทั้ง Affinity Designer กับ Affinity Photo และ Affinity Publisher ได้ทั้ง สาม ตัวนี้ และสามารถใช้พร้อมกันหลายเครื่องก็ได้ ทั้งใน Mac ทั้งใน Windows ในแท็บเล็ตในมือถือ แต่ถ้าคุณจะซื้อเดี่ยวๆนะก็ หกสิบเก้า ดอลลาร์ แต่พี่โนคิดว่าเราซื้อแบบเหมา สามอันเลยดีกว่าคุ้ม เพราะมันต้องใช้ทำไฟล์ Photoshop กับไฟล์ Illustrator ก็คือ Affinity Designer เปรียบเสมือน Illustrator Affinity Photo เปรียบเสมือน Photoshop สอง สองอันเนี่ยเป็นโปรแกรมคู่กายชาวกราฟิกอยู่แล้วนะครับนะถ้าทำกราฟิกก็คือจะจะรู้อยู่แล้วว่าเป็น สอง โปรแกรมหากินนะคือต้องมี สอง โปรแกรมเนี่ยที่กราฟิกต้องมีไอตัวนี้คือคุณต้องจ่ายทุกปีปีละ หมื่นสามพัน แต่ตัวนี้ดูนะ หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดเก้าเก้า คูณ สามสิบสาม ดอลลาร์ตีเป็นเงินไทยก่อน ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท อันนี้คือคุณจ่ายครั้งเดียว ห้าพันสี่ร้อย ซื้อขาดเลยครั้งเดียวไม่มีรายเดือนไม่มีรายปีใช้ได้ตลอดนะใช้ทำมาหากินได้ตลอดเลยนะครับพี่โนจึงรู้สึกเสียดายว่าเฮ้ยทำไมไม่เจอโปรแกรมนี้ตั้งนานประหยัดได้เยอะเลยเห็นไหมข่าวดีก็คือตอนนี้ Affinity เขาเปิดให้ใช้ฟรี หก เดือน ไม่มีเงื่อนไข ไม่มีแบบบังคับให้ Subscribe อะไรต่างๆฟรีใช้ได้ฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยในระยะเวลาหกเดือนพอหลังจากครบหกเดือนปั๊บเราจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้ครับแต่พี่โนจะซื้อตอนนี้พี่โนใช้ สิทธิ์นี้อยู่นะ แต่ถ้าใช้หมดอ่ะพี่โนก็จะซื้อเนี่ยเพราะว่ามันคุ้มนะครับ เป็นโปรแกรมทำมาหากินนะ คือซื้อครั้งเดียวจบดีกว่าจะต้องไปจ่ายรายเดือน มีบทเรียน tutorial ด้วยนะครับนะ แต่ส่วนใหญ่เป็นภาษาอังกฤษ แต่หลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวพี่โนจะทำ tutorial ภาษาไทยมาเพื่อคนไทยโอเคไหมเออเพราะพี่โนเชื่อว่ามันมีประโยชน์มากนะ เดี๋ยวคุณตามช่องนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวพี่โนจะทำคลิปสอนภาษาไทยตระกูล Affinity ทั้งหมดครับ